นวดวนเบาๆเช้าเย็นนะคะ เนื้อครีมมีความเย็นแล้วก็ ซึมซับได้เร็วค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำครีมหน้าเด็กหน้าเด้ง ผิวหน้าอิ่มฟูนะคะ เป็นสูตรทาเช้าเย็นค่ะ ทำครีมไว้ใช้เองง่ายๆนะคะ แค่สามอย่างค่ะ ก็จะมีนะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น และยังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เบบี้ออยล์นะคะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ แล้วก็มีนมสดหรือนมจืดนะคะ ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับ ทำให้ผิวนุ่มน่าสัมผัสเหมือนผิวเด็กนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใส ยังช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย แล้วก็ช่วยชะลอความแก่ของผิวของเราด้วยนั่นเองค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ มีแค่สามอย่างค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะทำไว้ใช้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก่อนนะคะ หมดแล้วค่อยทำใหม่ค่ะ เบบี้ออยล์นะคะ เบบี้ออยล์ประมาณ สองสาม หยดค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ นมสดหรือนมจืดค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสนะคะ เดี๋ยวติ๋งเปลี่ยนถ้วยก่อนนะคะ จะได้เห็นเนื้อครีมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ครีมนี่ค่ะ เนื้อครีมนะคะ เขาจะมีความเนียนนุ่มมากๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้ทาเป็นประจำเช้าเย็นก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเด็กขึ้น ผิวหน้าอิ่มฟูขึ้นนะคะ ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น ผิวขาวกระจ่างใส ยังช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ แถมยัง เอ่อ พอผิวหน้าเราอิ่มฟูขึ้นนะคะ เวลาแต่งหน้าหรือว่าลงครีมเวลาแต่งหน้าก็จะติดทนนานขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้น ไม่ลอกไม่เป็นขุยด้วยนะคะ สาวๆคงจะชอบสูตรนี้ค่ะ ในตู้เย็นได้ประมาณสิบวันนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ สูตรนี้ ไปลองดูนะคะ เป็นสูตรทาเช้าเย็นค่ะ ตอนเช้าลงครีมตัวนี้แล้วก็ตามด้วยกันแดด หรือว่ามีครีมบำรุงตัวอื่นก็ลงตามไปเลยนะคะ แต่งหน้าก็จะติดทนแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าผิวของเราอิ่มฟูไม่ลอกไม่เป็นขุยนะคะ ลองดูนะคะสูตรนี้ค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ